ใช่ไหมเล่นไหม เล่นไหมไม่เล่น เล่นไหม นั่ง นั่ง
นั่งชิงช้า
นั่ง นั่งช้า นั่งช้า ไม่เอา ช้า
เล่นไหมครับ
ไม่เอาช้า ไม่เอาค่ะ ไม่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  ช้าไป
ไป
ช้าให้เล่น มาเล่นช้า ช้า
ฮะ โอ้โห เตะมาให้พี่มันโต้เร็ว เตะมาให้พี่เร็ว เตะมาให้พี่ โอ้ยยอเตะมาเตะมาเตะมา
ก็ลูกบอลแหละน้องวิน น้องวินมี
อ๋อน้องวินก็มีเหรอน้องวินก็มีเหรอ อ๋อ
มี เราผู้ที่ชอบอ่ะ บอกไงว่าบอกไงว่าไงว่าบอกไงว่า
อะไรนะ
บอล
ว่า ทำไมนะ บอลของพี่เมื่อกี้นะของพี่ลูกต้องให้พี่ครับ เอาให้พี่นะลูกนะไปเอาให้พี่ไปลูกไปให้พี่ คืนให้พี่นะครับแล้วก็ขอบคุณครับพี่ด้วยขอบคุณครับพี่ก่อนลูกขอบคุณครับพี่ ที่ให้ยืมเล่น ครับขอบคุณครับพี่ก่อนของพี่ลูก ของพี่นะ